รู้หรือไม่ว่าผ้าปูที่นอนผืนแรกของโลกเกิดขึ้นที่เมืองไคโรเมื่อ 1,000 ปีก่อน ตอนนั้นยังเป็นผ้าหยาบๆ สัมผัสกระด้าง ไม่เนียนนุ่มอย่างทุกวันนี้ แต่ในปัจจุบันเรามีผ้าปูที่นอนที่ถักทอด้วยความละเอียด 800 เส้นด้าย ผลิตจากฝ้าย 100% House 64 เพิ่มความเนียนลื่นขึ้นเท่าตัว ด้วยเส้นด้ายเล็กจิ๋ว ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม สัมผัสสบายผิว สั่งซื้อได้ที่เพจ House 64
จากรายการพอดแคสต์ 8 Minute History สู่หนังสือประวัติศาสตร์เล่มแรกของผม วิทย์ สิทธิเวคิน The Race of Civilizations อารยะแข่งขัน พร้อมส่งแล้ววันนี้ทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code ได้เลย หรือว่ากดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์นะครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์เบอร์ลินเรายังคงอยู่นะครับในช่วงของการสร้างกำแพงเบอร์ลินในปี 1961 นะครับในช่วงดังกล่าวเองจุดที่ถือว่านำไปสู่ความตึงเครียดก็คือวิกฤตเบอร์ลินหรือว่า Berliner Krise หรือว่า Berlin Crisis นะครับซึ่งยืดเยื้อยาวนานประมาณ 4 เดือนนะครับตั้งแต่ 4 มิถุนายนถึง 9 พฤศจิกายน ก็คือกรอบเวลาที่เป็นช่วงที่มีการก่อนสร้างกำแพงเบอร์ลินและช่วงของการเริ่มต้นของการตั้งขึ้นของกำแพงเบอร์ลินอย่างที่บอกครับว่าตัวกำแพงเบอร์ลินเองนะครับจะมีส่วนที่เป็น checkpoint นะครับและเราก็จะได้ยินว่าชื่อ checkpoint ที่คุ้นเคยมากๆคือ checkpoint Charlie นะครับคำถามก็คือว่าชาลีเป็นใครเรามาไล่เรียงตรงนี้ก่อนที่ไปดูที่วิกฤตที่ checkpoint Charlie ในเดือนตุลาคม 1961 กันบ้างนะครับ เวลาที่เราบอกว่า checkpoint Charlie ถามอยู่เสมอชาลีเป็นใครชาลีไม่ใช่ชื่อคนนะครับ ชื่อ checkpoint ครับระบบของนาโต้หรือว่าองค์การนะครับสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือก็คือเป็นกลุ่มของสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำแล้วก็โลกเสรีนี้เนี่ยเวลาเขาเรียก checkpoint จะเรียกเป็น checkpoint A B C เพียงแต่ระบบของนาโต้ครับของถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่ากอไก่ขอไข่สอหรือสีถ้าเกิดเป็นระบบของนาโต้ครับ A Alpha B Beta C Charlie D Delta E Echo แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีการตั้ง Checkpoint Alpha Checkpoint Beta Checkpoint Charlie Checkpoint Delta เพราะฉะนั้นชาลีไม่ใช่ชื่อคนนะครับแต่เป็นระบบในการที่จะไล่เลียงตัวอักษรของภาษาอังกฤษนะครับเวลาที่เข้ามาตั้งชื่อเป็นจุด checkpoint แบบนี้เป็นต้นครับทีนี้ถามว่าแล้วจุด checkpoint ต่างๆอยู่ที่ไหนนะครับจุด checkpoint หลัก 3 จุดที่อยู่ที่กลางเมืองจุด checkpoint Alpha ครับอยู่ที่บริเวณเฮลมสเตด ในขณะที่เบต้าอยู่ที่ไดรลินเดนและก็วานเซอยู่ที่บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของเบอร์ลินส่วน checkpoint Charlie ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีความตึงเครียดมากที่สุดนั้นอยู่ที่ฟรีดิชสตราเซอร์และก็พรินเซนสตราเซอร์มาเวอร์สตราเซอร์อยู่ที่กึ่งกลางเมืองเลยไม่ไกลจากประตูที่เป็นแลนด์มาร์คของเบอร์ลินนั่นก็คือบรานเดนบวร์ก เหตุการณ์ครับหลังที่สร้างกำแพงไปแล้วครับและเกิดความตึงเครียดครับ เหตุการณ์ที่นำไปสู่ความตึงเครียดที่สุดที่เขาเรียกว่าความตึงเครียดที่ Checkpoint Charlie ครับเกิดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคมครับเมื่อหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะครับที่มีชื่อว่าแอลเลน ไลท์เนอร์ต้องการที่จะเดินข้ามไปยังฝั่งตะวันออกเพื่อที่จะไปดูโรงละครโอเปร่านะครับที่ฝั่งตะวันออกอย่างที่บอกครับตามสนธิสัญญาพอตสดัมเจ้าหน้าที่ของสองฝั่งสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างเป็นอิสระแต่ประเด็นก็คือว่ารถของแอลเลน ไลท์เนอร์ครับถูกสกัดและหยุดโดยเจ้าหน้าที่ของโซเวียตก็คือพันเอกโซโลเยฟห้ามผ่านสิ่งนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงเรื่องนี้เองครับถูกส่งด่วนไปยังทำเนียบขาว ทั้ง JFK ประธานาธิบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็คือดีน รัสรวมถึงนายพลลูซิอุส เคลย์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ตรวจการพิเศษที่เบอร์ลินนะครับมีศักดิ์เทียบเท่ากับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงบอนเยอรมันที่ตะวันตก ซึ่งถือได้ว่าเคคนนี้เคยเป็นวีรบุรุษในช่วงแก้ไขปัญหาวิกฤตเบอร์ลินแอร์ลิฟต์ในปี 4849 เห็นพ้องต้องกันแล้วครับว่าในเมื่อฝั่งโซเวียต มีการละเมิดข้อตกลงพอตสดัมเราใช้โอกาสนี้ในการตอบโต้กดดันสหภาพโซเวียตจะได้ไหม 27 ตุลาคมคือ 2 วันหลังจากนั้นครับในช่วงเช้า สหรัฐโดยคำบัญชาการนะครับของนายพลลูซิอุส เคลย์ส่งรถจี๊ป 10 คันและรถถัง M58 อีก 10 คันไปยังบริเวณจุดตรวจชาลีหรือว่า Checkpoint Charlie ไม่นานถัดมาโซเวียตไม่นิ่งเฉยครับ ส่งรถถัง T54 33 คันไปยังบริเวณประตูบรานเดนบวร์กซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น กำลังทั้งสองครับ เผชิญหน้ากันห่างกันประมาณ100 เมตรระหว่างวันมีการโหลดกระสุนเพื่อให้ครบถ้วน กดสวิตช์ก็มีความหมายว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็ได้ ในที่สุดครับแน่นอนทั้งสองฝ่ายไม่อยากให้สถานการณ์นั้นตึงเครียดไปกว่านั้น ทางด้านของเกรโกโบลชาคอฟทำหน้าที่ในการประสานงานให้รัฐบาลทั้งสองฝ่าย พูดคุยกันหาข้อตกลงสันติภาพให้เร็วที่สุด ที่สุดครับทางเครมลิน ส่งคำสั่งถอยรถถัง T-54 และกำลังพลออกไป จากนั้นเครมลินส่งคำสั่งไปยังนายพลนะครับอานาโตลีกริบคอฟ ซึ่งรับคำสั่งจากครุชเชฟ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสหรัฐเองสื่อสารกับทำเนียบขาว ในที่สุดฝ่ายโซเวียตถอยรถถังออกจากจุดเกิดเหตุก่อน จากนั้นสหรัฐทำตาม เคนเนดีบอกแบบนี้ครับ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดแต่มันเป็นทางออกที่รับได้ It's a nice solution ยังไงเสียกำแพงก็ดีกว่าสงคราม นับตั้งแต่การตั้งขึ้นของกำแพงเบอร์ลินครับทำให้ผู้คนในซีกตะวันออกนะครับรู้สึกเหมือนกับติดคุกนะครับ ถูกจำกัดเสรีภาพอย่างน้อยพวกเขาก็เดินทางไปยังเบอร์ลินตะวันตกเนี่ยไม่ได้เหมือนเคยต่อไปแล้ว หลายคนมีญาติอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่วันนี้พวกเขาไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้อาจจะเป็นตลอดไปก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นครับแน่นอนพลเมืองฝั่งตะวันออกมีความพยายามในรูปแบบต่างๆนะครับในการที่จะหาวิธีข้ามกำแพงออกไปเพื่อไปหาชีวิตที่ดีกว่า ในช่วงเวลาการดำรงอยู่ของกำแพงเบอร์ลินร่วม 30 ปี มีความพยายามนับแสนครั้งของพลเมืองฝั่งตะวันออกที่จะเดินทางไปหาชีวิตที่ดีกว่าในซีกตะวันตกและแน่นอนครับว่าหลายร้อยคนต้องสังเวยชีวิตจากความพยายามเหล่านี้ ไหนๆพูดถึงเรื่องของความพยายามแล้วนะครับเรามาดูกันบ้างครับว่าความพยายามนั้นมีรูปแบบใดบ้างนะครับ22 สิงหาคมปี 1961 ครับช่วงต้นของการก่อสร้างกำแพงอีดาซิกมันทนแรงกดดันที่อยู่ในฝั่งตะวันออกเนี่ยไม่ไหวแล้วเธอกระโดดลงมาจากชั้น 3 ของอพาร์ตเมนต์ที่แบร์นาเวอร์สตราเซอร์ฆ่าตัวตายถือเป็นคนแรกที่ตายจากการก่อสร้างกำแพงเบอร์ลิน ในขณะที่คนแรกที่ตายเพราะความพยายามในการที่จะต้องการหนีนะครับเกิดขึ้นในวันที่ 24 สิงหาคม 1961 ชายคนนั้นมีชื่อว่ากุนเทอร์ ลิฟทินชายอายุ 24 ปีครับเขาวางแผนในการหนีด้วยทางน้ำในเมื่อหนีทางบกข้ามกำแพงไม่ได้เขาใช้วิธีการอะไรเขากระโดดลงแม่น้ำสเปรย์ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของเบอร์ลินเพื่อว่ายน้ำจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตก เจ้าหน้าที่เยอรมันตะวันออกเห็นเข้าครับรับคำสั่งจากหน่วยเหนือและที่สุดก็คือสังหารด้วยการที่ยิง กุนเทอร์ ลิฟทินเสียชีวิตในแม่น้ำสเปรย์ อีกเหตุการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 1963 ครับที่โวล์ฟกัง เองเกลส์เจ้าหน้าที่รับจ้างนะครับของ National Volksarmee ก็คือทางฝ่ายกองทัพเยอรมันตะวันออกนี้เนี่ยนะครับขโมยรถหุ้มเกราะโซเวียตไปจากฐานและหวังที่จะขับออกไปด้วยความเร็วสูงเพื่อที่จะฝ่าในส่วนของจุด checkpoint ออกไปแต่แล้วระหว่างทางครับถูกยิงบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณพรมแดนเบอร์ลินเจ้าหน้าที่เยอรมันตะวันตกเข้ามาช่วยเหลือแต่ร่างกายเขาติดกับรั้วลวดหนามและเสียชีวิตไป ยังมีอีกหลากหลายวิธีเลยนะครับ บ้างก็ใช้วิธีการในการกระโดดจากอาคารสูงเพื่อที่จะลงไปที่อีกฝั่งหนึ่งบ้างก็ใช้วิธีการในการที่จะนำรถเนี่ยผ่านด่านออกไปฝั่งตะวันตก โดยที่เอาถังน้ำมันออกครับและซุกซ่อนบุคคลอีกคนหนึ่งเข้าไปในถังน้ำมัน และจากนั้นใช้แค่ถังน้ำมันใบเล็กๆเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งเบอร์ลินตะวันตกให้ได้ แต่วิธีที่นิยมที่สุดครับได้แก่วิธีการขุดอุโมงค์ลงไปยังใต้ดินที่โครงสร้างของกำแพงมีร่องรอยความพยายามในการที่จะขุดอุโมงค์นะครับลอดจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกทั้งหมด70ช่องทางด้วยกันในขณะที่อุโมงค์ที่ขุดเจาะสำเร็จคือ19อุโมงค์ด้วยกันนะครับ เรากลับมาดูที่การเมืองระหว่างประเทศความตึงเครียดของสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตกันบ้างครับท่ามกลางความตึงเครียดนะครับ22 เดือนหลังจากที่มีการสร้างกำแพงเบอร์ลินแล้ว26 มิถุนายน 1963 ละก็คือเกือบๆจะ2ปีเลย จอห์น ฟิตเจอรัลด์ เคนเนดีประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางไปเยือนเบอร์ลินตะวันตกครับ ตัวเขาได้รับการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรีบุนเดสคันสเลอร์คอนราด อาเดนาวเวอร์และผู้ว่าการนครเบอร์ลินตะวันตกนะครับก็คือวิลลี่บรันต์การเดินทางในครั้งนั้นของเคนเนดีครับในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็คือการท้าทายโลกคอมมิวนิสต์หลังจากที่ตึงเครียดที่สุดมาแล้วจากสถานการณ์นิวเคลียร์ที่คิวบาในปี 1962 นั่นแหละครับ โดยที่ณเวลานั้นครับเคนเนดีเองต้องการทำให้ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์สหภาพโซเวียตลองผ่อนคลายนะครับคุกมนุษย์ที่เรียกกันว่าเบอร์ลินตะวันออกหรือบ้าง ระหว่างการเยือนเบอร์ลินครับเมืองหลวงแห่งความขัดแย้งในโลกยุคสงครามเย็นมีผู้มาต้อนรับเคนเนดีหลักแสนคนตัวเขามีกำหนดการในการอ่านสุนทรพจน์ที่เตรียมกันมาอย่างดีเลยนะครับสำหรับสุนทรพจน์นี้คือสุนทรพจน์ที่เราได้ยินก็คือสุนทรพจน์ที่พูดว่า Ich bin ein Berliner ก็คือผมก็เป็นชาวเบอร์ลินนะครับก็อ่านขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 26 มิถุนายน 1962 ที่ Rathaus หรือว่าศาลาว่าการเมืองเบอร์ลินที่มีชื่อว่า Rathaus Schöneberg ใจความสำคัญอันเป็นบริบทของวลีภาษาเยอรมันที่ JFK กล่าวถึงมีใจความแบบนี้ครับ เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วคำกล่าวที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือคำว่า Civis Romanus Sum เราเป็นพลเมืองแห่งโรม และสำหรับวันนี้ในวันที่โลกมีเสรีภาพวลีที่พวกเราภูมิใจที่สุดก็คือคำกล่าวที่ว่า Ich bin ein Berliner ผมเป็นชาวเบอร์ลิน เสรีชนทั้งหลายไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนพวกท่านคือพลเมืองแห่งเบอร์ลิน ด้วยเหตุนี้ท่านก็คือเสรีชน ผมภูมิใจที่จะกล่าวว่าผมก็เป็นชาวเบอร์ลิน Ich bin ein Berliner คำกล่าวนี้ครับเป็นคำกล่าวที่ JFK ต้องการที่จะส่งสารทางอ้อมไปยังนิกิตาครุชชอฟเพื่อที่จะบอกว่าให้พลเมืองฝั่งตะวันออกได้ใช้ชีวิตเยี่ยงเสรีชนเหมือนคนในโลกตะวันตกจะได้ไหม เพราะคนในศตวรรษนั้นทุกคนล้วนแต่เป็นคนที่มีเสรีภาพแล้วจะขังเอาไว้ทำไม นอกจากนี้ครับยังมีวลีภาษาเยอรมันอีกหนึ่งวลีครับที่เขากล่าวนะครับนั่นก็คือคำว่า Lasst sie nach Berlin kommen ปล่อยให้พวกเขามายังเบอร์ลินตะวันตกเถอะ ว่ากันว่า JFK ครับใส่ใจกับการออกเสียงภาษาเยอรมันในสุนทรพจน์นั้นอย่างแม่นยำเพราะเขาต้องการสร้างความประทับใจในหมู่ชาวเยอรมันทั้งตะวันตกและแน่นอนทางตะวันออกอีกด้วยครับ ในปี 1963 ครับการกล่าวสุนทรพจน์นะครับแฟนๆประวัติศาสตร์ 8 นาทีคงจะทราบนะครับว่า เคนเนดีเองนั้นมีข้อห่วงกังวลเนี่ยหลากหลายข้อด้วยกันนะครับแล้วก็มีการงัดข้อกับสหภาพโซเวียตในหลายประเด็นไม่ใช่เพียงแค่ประเด็นเบอร์ลินนะครับแต่ว่ายังมีวิกฤตอื่นๆในหมากรุกโลกอีกหลายกระดานเช่นกรณีเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองของเวียดนามใต้ภายใต้การปกครองของประธานาธิบดีโงดิ่งเสียมครับที่ณเวลานั้นเตลิดไปครับกับการกดขี่ชาวพุทธจนนำไปสู่การประท้วงด้วยการเผาตัวเองของพระภิกษุจนมรณภาพทั้งสิ้น6รูปสิ่งนั้นเองครับทำให้ JFK ต้องโฟกัสเรื่องเวียดนามด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะมีการตัดสินใจประสานงานให้ CIA ประสานงานกับกองทัพเวียดนามใต้รัฐประหารโงดิ่งเสียมและนำไปสู่การตายของโงดิ่งเสียมในวันที่2พฤศจิกายนของปีนั้นอย่างไรก็ตามครับเพียงแค่20วันหลังจากนั้นเองก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนตัวเขาถูกลอบสังหารที่ฮิวสตันมลรัฐเท็กซัสจากคมกระสุนของโอสวอลด์ชายเสียสติที่สาดกระสุนมาโดนรถเปิดประทุนของประธานาธิบดี ส่วนที่ว่าการตายของเขานั้นเป็นการตายจากคนเสียสติ หรือว่ามีข้อมูลอื่นๆที่บอกว่ามีคนที่ไม่พอใจนโยบายของเขานะครับที่ถูกเปิดเผยต่อมาจากการปลดชั้นความลับหรือว่า declassify เอกสาร CIA อันนี้คงไม่อยู่ในโฟกัสของ episode นี้แต่เอาเป็นว่าในปี 1983 ครับสหรัฐอเมริกาก็เปลี่ยนยุคจากเคนเนดีไปสู่รองประธานาธิบดีที่ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนที่ นั่นก็คือลินดอนเบนส์จอห์นสัน สำหรับลินดอนเบนจอห์นสันครับถ้าเกิดว่าใครติดตามประวัติศาสตร์จะรู้ว่าในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยการ ดำรงตำแหน่งต่อจาก JFK 1 ปีและชนะเลือกตั้งอีก 1 ปีโฟกัสของเขานั้นอยู่ที่สงครามเวียดนามนั่นเองครับ โดยที่ตัวเขาเองครับได้รับเลือกตั้งในปี 1964 ด้วยเสียงแบบแลนสไลด์ก็มีความหมายว่าตอนนั้น sentiment ของคนอเมริกันนั้นต้องการยกระดับการปฏิบัติการที่เวียดนามดังนั้นโฟกัสของประธานาธิบดีลินดอนเบนจอห์นสันจึงไม่ใช่เบอร์ลินครับแต่เป็นสมรภูมิที่เวียดนามและลินดอนเบนจอห์นสันระหว่างที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี 5 ปีก็ไม่ได้เยือนเบอร์ลินตะวันตกเลยนะครับ มาดูเรื่องของความใส่ใจนะครับของประธานาธิบดีสหรัฐต่อเบอร์ลินตะวันตกและเยอรมันกันบ้างครับริชาร์ดนิกสันเดินทางเยือนรัฐสภาเยอรมันนะครับในเบอร์ลินตะวันตกในปี 1969 แต่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเพิ่มแรงตรึงเครียด จิมมี่คาร์เตอร์เองครับเดินทางไปยังเบอร์ลินตะวันตกในปี 1978 ในโอกาสครบรอบ 30 ปีของเหตุการณ์เบอร์ลิน Airlift ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1948-49 ในขณะที่ไปดูการเมืองที่ฝั่งเครมลินกันบ้างครับครุชชอฟลงจากอำนาจตามด้วยเลโอนิดเบรชเนฟโฟกัสของแต่ละฝ่ายก็ต่างกันไปคนละทิศคนละทางครับในยุคของประธานาธิบดีของสหรัฐคนต่อมาโรนัลด์เรแกนเองก็เดินทางนะครับไปที่เบอร์ลินตะวันตกในปี 1982 แต่แล้วด้วยสถานการณ์นะครับที่ยังไม่ค่อยสุกงอมถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวสุนทรพจน์นะครับที่ถือว่าเป็นการกระแทกผู้นำสหภาพโซเวียตโดยการที่จะกระตุ้นให้ถล่มกำแพงเบอร์ลินนี้ออกไปเสียแต่ที่สุดแล้วครับมันก็ไม่สามารถที่จะส่งแรงกระเพื่อมไปสู่เลโอนิดเบรชเนฟได้แม้แต่น้อยด้วย และหลังจากที่กำแพงเบอร์ลินครับตั้งตระหง่านปิดกั้นเสรีภาพของชาวเบอร์ลินตะวันออกมาได้ 25 ปีครับในปี 1986 ผู้นำโซเวียตที่มีชื่อว่าคอนสแตนตินเชอร์เนนโกถึงแก่อสัญกรรมหลังจากที่ดำรงตำแหน่งมาได้ไม่ถึง 1 ปีดีเพราะว่านะครับคอนสแตนตินเชอร์เนนโกเข้ามาดำรงตำแหน่งในช่วงปัจฉิมวัยแล้วผู้นำคนต่อมาเป็นผู้นำที่มีอายุน้อยที่สุดแล้วครับที่เข้ามาดำรงตำแหน่งและนั่นก็คือมิคาอิล กอร์บาชอฟที่เข้าดำรงตำแหน่งในปี 1986 ครับ นโยบายการเปิดและปรับของเขาที่มีชื่อว่าเปเรสตรอยกาและกลาสนอสรวมถึงท่าทีที่มีต่อผู้นำโลกเสรีในยุคของกอร์บาชอฟถือว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะเหมือนกับว่าม่านเหล็กจะค่อยๆรูดเปิดออกมาสู่โลกมากขึ้น ด้วยโมเมนตัมที่ประกอบกันมานี่เองครับสถานภาพของโซเวียตที่เริ่มต้นณเวลานั้นดูแล้วเริ่มต้นไร้เสถียรภาพงอนแง่นมีแรงเสียดทานทางการเมืองค่อนข้างเยอะทำให้ตำแหน่งของกอร์บาชอฟเริ่มต้นดูไม่มั่นคง สัญญาณดูจะไปในทิศทางที่ว่าโซเวียตอาจจะต้องปล่อยมือออกจากรัฐบริวารรวมถึงเยอรมันตะวันออกไปทีละน้อย มิถุนายนในปี 1987 ครับ โรนัลด์ เรแกนประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางไปยังเบอร์ลินตะวันตกอีกครั้งหนึ่งเพื่อร่วมฉลองครับกรุงเบอร์ลินครบรอบ 750 ปีและประกาศสุนทรพจน์เหมือนกับจะเป็นภาคต่อของ Ich bin ein Berliner ของ JFK ในวันที่ 12 มิถุนายน 1987 ครับโรนัลด์ เรแกนส่งสารตรงๆไปถึงผู้นำโซเวียตมิคาอิล กอร์บาชอฟ เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตว่า Mr. Gorbachev tear down this wall สุนทรพจน์เต็มนี้นะครับบริบทของมัน พูดถึงการที่โลกเสรีนั้นน่าจะยินดีมากกว่าถ้าได้เห็นการเปิดและปรับ ของสหภาพโซเวียตด้วยการมอบเสรีภาพให้กับพลเมืองที่อยู่ที่เบอร์ลินฝั่งตะวันออกเถอะ สุนทรพจน์กล่าวอย่างนี้ครับเรแกนบอกว่าท่านเลขาธิการกอร์บาชอฟ ถ้าหากว่าท่านต้องการสันติภาพ ถ้าหากว่าท่านต้องการเห็นโซเวียตและยุโรปตะวันออกรุ่งเรือง และถ้าเกิดว่าท่านต้องการเห็นการเปิดเสรีท่านมาที่นี่สิที่ประตูบรันเดนบวร์กแห่งนี้ ท่านกอร์บาชอฟ เปิดประตูแห่งนี้ซะ พังทลายกำแพงแห่งนี้ซะให้หมด คุณกอร์บาชอฟ Mr. Gorbachev tear down the wall หนังสือพิมพ์เยอรมันตะวันตกครับบิลไซตุง สัมภาษณ์โรนัลด์เรแกนและตั้งคำถามบอกว่าคุณเชื่อว่ากำแพงนี้มันจะถูกทุบทำลายเหรอเรแกนตอบว่าผมขอส่งสารไปยังผู้รับผิดชอบทุกคน ที่จะทุบทำลายมัน วันนี้เลย ในขณะที่ชาวเยอรมันตะวันตกนะครับอย่างเช่นเฮลมุตโค Bundeskanzler ก็คือนายกรัฐมนตรีเยอรมันตะวันตกซึ่งต่อมาท่านก็คือสถาปนิกแห่งการรวมชาติเยอรมันนะครับหรือว่า Die Deutsche Wiedervereinigung ท่านเฮลมุตโคชื่นชมวลีของโรนัลด์เรแกนในขณะที่กึนเทอร์ชาบอฟสกี้ซึ่งเป็นโปลิตบูโรของเยอรมันตะวันออกบอกว่าคำกล่าวของโรนัลด์เรแกนคือความเหลวไหล ส่วนสื่อโซเวียตรายงานบอกว่าเรแกนปลุกเร้าความตึงเครียดของสงครามเย็นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงที่สถานการณ์โซเวียตนั้นไม่ค่อยสู้ดีครับเกิดความแตกแยกทางการเมืองมิคาอิล กอร์บาชอฟค่อยๆสูญเสียการสนับสนุนไปทีละน้อย รวมถึงคนที่เป็นคนสนิทของเขารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหภาพโซเวียตชาวจอร์เจียที่มีชื่อว่าเอ็ดวาร์ด เชวาร์ดนาเซ่ก็ถอนการสนับสนุนของตัวเองที่มีต่อกอร์บาชอฟไปทีละน้อย ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ความไม่มั่นคงนะครับในการควบคุมอำนาจของโซเวียตในยุโรปตะวันออกแต่กระนั้นผู้นำของเยอรมันตะวันออกครับก็คือเอริก ฮอนเนเกอร์ยังคงเชื่อนะครับว่าพวกเขาจะยังคงอยู่อย่างมั่นคง และไม่มีใครที่จะมาทำลายกำแพงแห่งนั้นต่อไปได้และเอริก ฮอนเนเกอร์เคยประกาศว่ากำแพงแห่งนี้จะอยู่ต่อไปอีก50ปีอีก100ปีครับ แต่ในที่สุดแล้วครับด้วยสถานการณ์ในโซเวียตและประเทศบริวารในยุโรปตะวันออกเริ่มต้นตึงเครียดประเทศในยุโรปตะวันออกครับสัมผัสได้ถึงความแตกแยกในหมู่ชนชั้นนำโซเวียต และความพยายามในการยุติการสนับสนุนกอร์บาชอฟเกมการเมืองที่เครมลิน ส่งผลให้สหภาพโซเวียตไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือยุโรปตะวันออกได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เริ่มต้นเลยครับโปแลนด์ตัดสินใจจัดการเลือกตั้งปลดแอกตัวเองออกจากสหภาพโซเวียต ตามด้วยฮังการีครับในช่วงฤดูร้อนของปี 1989 27 มิถุนายน 1989 ฮังการีที่สัมผัสได้แล้วครับว่าโซเวียตลดอิทธิพลของพวกเขาในฮังการี ฮังการีตัดสินใจเปิดพรมแดนระหว่างฮังการีกับออสเตรียแน่นอนว่าออสเตรียเนี่ยเป็นประเทศเสรี ด้วยการเปิดรั้วให้คนฮังการีครับก็คือ Eastern Bloc เดินไปสู่โลกเสรีผ่านทางออสเตรียได้แล้ว2 เดือนถัดมาครับ19 สิงหาคม 1989 ออตโต ฟอน ฮับสเบิร์กชาวฮังการีต้องการทดสอบปฏิกิริยาของกอร์บาชอฟต่อการรุกคืบเรียกร้องความเป็นอิสระจากโซเวียต จัดงานปิกนิกที่ชายแดนออสเตรียฮังการีซึ่งถือเป็นจุดตัดของโลกคอมมิวนิสต์กับโลกเสรีครับ ชาวฮังการีชาวออสเตรียไปรวมตัวกันที่พรมแดนครับเพื่อที่จะปิกนิกมีชาติยุโรปอื่นๆเข้ามาผสมด้วย โดยรวมถึงชาติยุโรปที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตรวมถึงชาวเยอรมันตะวันออกครับที่เดินทางจากเยอรมันตะวันออกไปยังฮังการีและไปจุดเชื่อมโยงพรมแดนกับออสเตรียสิ่งเหล่านี้เองครับเพื่อต้องการดูว่าแล้วเครมลินจะทำอะไรบ้างเมื่อออสเตรียฮังการีสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ หลังจากที่โปแลนด์และฮังการีแล้วมาถึงคราวของเช็กโกสโลวาเกียกันบ้างครับพวกเขาเปิดพรมแดนให้คนเยอรมันตะวันออกนั้นเข้าไปได้และจากนั้นใครอยากจะไปไหนก็ไป มีความหมายว่าคนเยอรมันตะวันออกมีอิสระในการที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ผ่านประเทศที่ 3 ผู้คนที่เยอรมันตะวันออกพูดว่า Wir wollen raus เราต้องการจะออกไป 4 กันยายน 1989 ครับที่เยอรมันตะวันออกเกิดการประท้วงเรียกร้องเสรีภาพในการเปิดพรมแดนสู่โลกเสรีที่มากขึ้น 1 เดือนหลังจากนั้นครับกลางเดือนตุลาคมโปลิตบูโรเยอรมันตะวันออกภายใต้อิทธิพลโซเวียตปลดผู้นำเอริกฮอนเนเกอร์เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมันตะวันออกและแต่งตั้งแอร์กอนเคนส์เข้ามาดำรงตำแหน่งแทนที่ แม้ว่าเยอรมันตะวันออกครับจะมีนโยบายในการใช้กำลังในการสลายการชุมนุมแต่แล้วการชุมนุมกลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับเข้าไปปราบปราม 4 พฤศจิกายนมีการรวมตัวที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์ที่พวกเขาเรียกว่าการปฏิวัติโดยสันติ มีการรวมตัวกันที่จุดชุมชนใหญ่ก็คืออเล็กซานเดอร์พลัสเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและจัตุรัสรวมตัวสาธารณะที่สำคัญที่สุดของเยอรมันซีกตะวันออกในครั้งนั้นที่อเล็กซานเดอร์พลัสมีพลเมืองฝั่งตะวันออกรวมตัวกันถึง 70,000 คนด้วยกัน ผู้คนหลั่งไหลออกจากเยอรมันตะวันออกไปแล้วครับจน 9 พฤศจิกายนรัฐบาลของเอกอนเคนส์ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมเปิดจุดตรวจระหว่างเบอร์ลินทั้งสองให้สามารถเดินทางเข้าออกกันได้อย่างเสรี กุนเทอร์ชาบอฟสกี้โปลิตบูโรของเบอร์ลินตะวันออกจัดการแถลงข่าวถึงกติกาใหม่ ที่ตอนนั้นยังไม่ได้มีการร่างรายละเอียดใดๆนะครับเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นฉับพลันไม่มีใครเตรียมตัวจบการแถลงข่าวแล้วยังไม่ระบุนะครับว่ากฎใหม่ของการเดินทางเคลื่อนย้ายระหว่างเบอร์ลินสองฝั่งนั้นเป็นอย่างไรและเริ่มเมื่อไหร่ ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวอันซาริคาร์โดแอร์มันถามชาบอฟสกี้ในการแถลงข่าวว่า กฎหมายใหม่ที่ให้เดินทางผ่าน2เบอร์ลินอย่างเสรีเริ่มต้นเมื่อไหร่ คำตอบของชาบอฟสกี้ซึ่งไม่ได้เตรียมมาคือก็น่าจะมีผลทันที จบกันง่ายๆแบบนั้นแหละครับ 9 พฤศจิกายน 1989 ผู้คนเริ่มต้นรู้แล้วครับว่าคุกมนุษย์ ที่ปราศจากการควบคุม เกิดจากภาวะไร้รัฐในเยอรมันตะวันออก ดังนั้น กำแพงเบอร์ลินที่มีอยู่เลยกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างที่จะกลายเป็นอดีตที่มีแต่คนรอทำลาย ผู้ดำเนินรายการทีวีของสถานีโทรทัศน์ ARD ในรายการ Tagesthemen ของเยอรมันฝั่งตะวันตกที่มีชื่อว่า Hans Joachim Friedrich ประกาศทั่วเยอรมันครับว่า 9 พฤศจิกายนคือวันประวัติศาสตร์ ประตูทุกบานของกำแพงเบอร์ลินถูกเปิดกว้างขึ้นแล้ว เฮราลเยเกอร์ผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงฝั่งตะวันออกที่บอนโฮลเมอร์สตราเซอร์ทำหน้าที่บัญชาการเปิดประตู ชาวเยอรมันฝั่งตะวันออกปีนขึ้นไปบนกำแพง ชาวเยอรมันฝั่งตะวันตกเดินตามขึ้นไปเฉลิมฉลองการจบลงของสงครามเย็นที่แบ่งเยอรมันออกเป็นสองฝ่ายด้วยกำแพงมา 28 ปี ภาพที่เราเห็นและคุ้นเคยครับคือภาพที่ผู้คนนั้นเริ่มต้นเอาค้อนมาทุบเอาอุปกรณ์ต่างๆมาทำลายกำแพงเบอร์ลินก็เริ่มต้นจากวันนี้แหละครับ 9 พฤศจิกายน 1989 หลังจากภาวะสูญญากาศครับไม่ถึง 1 เดือนสภาประชาชนเยอรมันตะวันออกยกเลิกรัฐธรรมนูญเดิมยุติระบอบคอมมิวนิสต์ในฝั่งตะวันออก 2 วันให้หลัง 3 ธันวาคมครับ พรรคสังคมนิยมที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตที่ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์แย่งชิงอำนาจในเครมลินมาแล้ว ตัดสินใจยุติบทบาทของตนเอง 4 ธันวาคม 1989 ประชาชนเดินทางไปปิดสำนักงานตำรวจลับของเยอรมันตะวันออกหรือว่าสตาซีซึ่งถือได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งกลไกการลิดรอนเสรีภาพของคนเยอรมันฝั่งตะวันออกโดยเริ่มต้นที่เมืองแอร์ฟูร์ต จากนั้นกระจายตัวไปทั่วเยอรมันตะวันออกในการปิดสำนักงานของสตาซีก่อนที่จะปิดจ็อบยกเลิกระบบตำรวจลับในเดือนมกราคม 1990 19 มีนาคมครับ เยอรมันตะวันออกจัดเลือกตั้งทั่วไป พร้อมกับการทำประชามติการรวมชาติเยอรมันเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเสียงส่วนใหญ่ล้นหลามครับ ต้องการรวมชาติเยอรมันกับตะวันตกเป็น Vereinigte Deutschland United Germany เยอรมันที่รวมเป็นหนึ่ง สิ่งนี้ครับเรียกกันว่าการปฏิวัติที่มีสันติภาพหรือ Friedliche Revolution บางคนเรียกว่า Die Wende ที่แปลว่าจุดพลิกผัน ก็คือจุดพลิกผันทางการเมืองเยอรมันไปสู่การเดินหน้ารวมชาติเยอรมันอย่างสันติ กระบวนการต่างๆในการรวมชาติ เช่นการรวมเศรษฐกิจ การสถาปนาสกุลเงินร่วม การยกเลิกการออกสกุลเงินเอิร์สมาร์กและมาใช้ดอยช์มาร์ก การลงนามนะครับในสนธิสัญญารวมประเทศที่เรียกว่า Einigungsvertrag นำมาสู่การรวมประเทศโดยสมบูรณ์ในวันที่ 3 ตุลาคม 1990 ไม่มีอีกแล้วเยอรมันตะวันออก รัฐทั้ง 5 หรือว่า Bundesländer ทั้ง 5 ที่อยู่ในเยอรมันตะวันออกหรือ DDR ถูกรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BRD หรือเยอรมันตะวันตก ที่ตอนนี้กลายเป็น Bundesrepublik Deutschland ไม่มีอีกแล้วเยอรมันตะวันตก เยอรมันตะวันออก มีแต่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รัฐ 5 รัฐหรือ Bundesländer ที่ถูกผนวกเข้าไปกับรัฐเยอรมันหนึ่งเดียว ก็คือบรันเดนบวร์ก เมคเลนบวร์กฟอนพอมเมน ซักเซน ซักเซนอันฮาลต์และทูริงเกน รัฐทั้ง 5 กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธรัฐเยอรมนี BRD Bundesrepublik Deutschland การรวมชาติในวันที่ 3 ตุลาคมที่เรียกกันว่า Der Tag des Deutschen Wiedereinheit เป็นการรวมชาติเยอรมันที่กลายมาเป็นวันชาติเยอรมันสืบมาครับ ไม่มีอีกต่อไปแล้วเบอร์ลินตะวันตกตะวันออก เพราะเบอร์ลินมีเพียงแค่ 1 เบอร์ลิน ไม่มีอีกแล้ว DDR มีแต่ BRD เยอรมันหนึ่งเดียว ในที่สุด 44 ปี หลังจากการถูกแบ่งแยกแผ่นดินเยอรมัน เยอรมันซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน 3 ประเทศที่ถูกแบ่งแยกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ 1 ก็คือเยอรมัน 2 คือเวียดนาม ซึ่งเวียดนามเองก็รวมประเทศได้นะครับ หลังจากชนะสงครามเวียดนามในปี 1975 เยอรมันครับกลายเป็นต้นแบบของอีกหนึ่งประเทศครับที่ถูกแบ่งแยกแต่จนวันนี้ก็ยังไม่สามารถรวมตัวกันได้ ก็คือเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เหตุการณ์การรวมชาติเยอรมันทั้งสองนี้เป็นอีกหนึ่งจุดของประวัติศาสตร์ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของโลกาภิวัตน์โลกเราไม่มีการแบ่งขั้วโลกเสรีและโลกคอมมิวนิสต์อีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้น 1 ปีครับสหภาพโซเวียตล้มลง มิคาอิล กอร์บาชอฟถูกรัฐประหาร บอริส เยลซินก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของรัสเซียสืบมา ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 1999 สิ้นสุดทั้งสหภาพโซเวียตที่แตกออกมาเป็น 15 รัฐ สิ้นสุด Eastern Bloc กลุ่มรัฐบริวารสหภาพโซเวียต โลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่จากวันนั้นสู่วันนี้ และหลังจากการรวมเยอรมันเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับเบอร์ลินก็กลายมาเป็นเบอร์ลินเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นเมืองหลวงของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รัฐบาลเยอรมันครับนับตั้งแต่ยุคของเฮลมุตโคลมีการกระตุ้นการลงทุนในพื้นที่เบอร์ลิน เพื่อให้เป็นนครที่มีชีวิตชีวา บริษัทและองค์กรใหญ่ต่างก็ตบเท้าเข้าไปลงทุนในเบอร์ลินมหาศาลทีเดียวนะครับและน่าจะพูดถึงกันสักเล็กน้อยครับเพราะว่าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยของเบอร์ลินมาตั้งแต่ปี 1907 หรือว่า 117 ปีที่แล้วได้แก่ห้างสรรพสินค้าแห่งตะวันตก หรือว่า Kaufhof des Westens ที่เรียกย่อๆว่า KaDeWe กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้คงไม่ต้องถามนะครับว่าตกลงแล้วอยู่เบอร์ลินตะวันตกหรือว่าตะวันออก เพราะชื่อห้างก็บอกแล้วนะครับว่าอยู่ทางทิศตะวันตกนี่แหละครับ สำหรับห้างแห่งนี้ครับในมิติประวัติศาสตร์แล้วเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่เลยนะครับที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จไปเยือนครับระหว่างเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 2 โดยได้รับสั่งชื่นชมนะครับถึงความวิจิตรอลังการ ความครบครันของห้างแห่งนี้ ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้านของพระองค์อีกด้วยครับ สำหรับห้างแห่งนี้ในปัจจุบันนะครับก็ตกเป็นของคนไทยนั่นก็คือกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ย 100%เลย และในดีลนี้เองนะครับก็รวมถึงห้างโอเบอร์พอลิงเกอร์ในมิวนิกตอนใต้ของเยอรมนี และก็อัลสเตอร์เฮาส์ในฮัมบวร์กทางตอนเหนือของเยอรมนีด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับเบอร์ลิน คือ background ของเหตุการณ์สำคัญของโลก ความขัดแย้งของอุดมการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า และนี่ก็คือเบอร์ลิน เมืองหลวงของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.